เงินเดือน สองหมื่น บาทก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้ ที่นี่บ้านฟ้าเคียงดาว เจ็ด โรจนะ อำเภออุทัย มาพร้อมบ้าน สาม แบบ จองภายในเดือนนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายในวันโอน และสามารถยื่นกู้ร่วมได้ถึง สาม คนเลยนะคะ และทางโครงการดำเนินการยื่นเอกสารให้ทุกขั้นตอน จนถึงวันที่ส่งมอบบ้านให้กับลูกค้า และยังให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วย ราคาเริ่มต้นที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท หรือจะฟรีเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหลังแบบนี้เลย ใครที่สนใจสามารถเข้ามาชมมาดูโครงการเราก่อนได้นะคะ หรือท่านใดที่ไม่สะดวกสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดทาง inbox เพจบ้านฟ้าเคียงดาวก่อนได้นะ และที่สำคัญโครงการเราอยู่ติดกับนิคมอุตสาหกรรมโรจนะอยุธยา หมดปัญหาเรื่องรถติดการเดินทางไปทำงานได้แล้วค่ะ